นี่ครับ วันนี้มาตกปลาที่คลองระพีพัฒน์นะครับ แล้วเรามาดูนะครับว่าเราจะได้กันกี่ตัวครับวันนี้ อันนี้ก็เริ่มลงเบ็ดแล้วนะครับ เป็นเวลาอ่า นะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ ลงก่อนเที่ยงนะครับ ดูครับว่าปลาจะกินดีขนาดไหน อันนี้ลงเบ็ดทั้งหมดห้าคันนะครับ เดี๋ยวเรามาคอยดูนะครับว่า ปลาจะกินดีหรือไม่ดีนะครับ อันนี้ก็ได้ตีไว้เป็นมุมเป็นมุมแล้วนะครับ เหยื่อก็เป็น เหยื่อเป็นอันนี้นะครับ นี่ครับ ขนมปัง ขนมปังอะไรนะโอม ขนมปังมะขวิดครับ อันนี้นะครับ ขนมปังมะขวิด แถวนี้ก็จะมีแต่ปลาเล็กปลาน้อยนะครับ แล้วก็เพราะว่ามันเป็นหญ้าพวกนั้นนะเยอะครับ นะครับ ผมก็จะตีไว้ประมาณตรงเนี้ยครับ ไม่ใช่ตรงนั้นครับเนี่ย ตรงฝั่งซ้ายอะครับ ที่มันเป็นหุบตรงกลางที่น้ำมันไหลไปอะครับ แล้วตีตรงหุบตรงข้างหน้านะครับ ใช่ไหมกอผักบุ้ง ตีไว้ครับละแวกนั้นครับ ครับ เดี๋ยวเรามาคอยดูครับ ว่าเป็นไงครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ปลากินเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ปลากินแล้วนะครับ ปลากินคันกลางนะครับ เอ้ย คันที่สองนะครับ นับจากฝั่งซ้ายครับ
คันนี้
คันไหน
สปาร์ตันใช่ไหมไม่ นี่คันเล็ก อ๋อคันนี้นะครับ
คันนี้
ไว้เบาๆพี่กินแล้วเราเราไว้เบาๆ
คันนี้ที่ครับ คันสปาร์ตันครับ อันนี้มาตกกับน้องนะครับ น้องมันมาตกก่อนตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว โอ้ยปลาเล็กปลาน้อยมากครับ นี่ครับ ปลาก็ขนาดไม่ใหญ่นะครับตัวแบบเท่านี้ นะครับขนาดปลาไม่ใหญ่มากครับ ก็ได้ สองตัวแล้วนะครับตอนนี้เวลาผ่านไปเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับเวลา ผ่านไปทั้งหมดกี่นาทีนะครับ เวลาผ่านไป อ่าสี่นาทีครับเพราะเมื่อกี้ลงตอนยี่สิบสองตอนนี้ ยี่สิบแปดครับสี่นาทีปลากินแล้วนะครับตอนนี้ ปลากินดีมากครับแต่มันเป็นปลาเล็กนะครับ นะครับเดี๋ยวดูตอนตีเบ็ดนะครับว่าตีไปตรงไหนครับเห็นไหมครับ ตีไปตรงฝั่งซ้ายที่บอกเลยนะครับ ถ้ามันเป็นทางผ่านน้ำไหลก็ตี ตีตีไปทางผ่านเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวปลามันมันก็จะมีปลาว่ายมาอะไรอย่างเงี้ยปลาออกมาจากจากดงอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับแล้วก็ที่ที่สองนะครับผม อ่านี่นะครับผมตีไปตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับ อ่าแล้วก็ ตรงนี้นะครับตรงนี้ตีไว้ก่อนนะครับเป็นทางน้ำไหลเป็นหุบครับ เป็นทางผ่านครับไม่ใช่หุบเป็นเหมือนแยกอะครับ แยกเข้ามาฝั่งแล้วก็แยกเข้าไปนู่นอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนู้นผมก็เห็นไหมเป็นทางหุบไม่งั้นผมก็เลยตียัดเข้าไปนะครับ ก็มารอติดตามดูนะครับว่า ปลาจะกินตอนไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ปลากินเลยนะครับ เอาครับปลากินแล้วครับตอนนี้กินแล้วครับแป๊บเดียวนะครับ เมื่อกี้พักกล้องแล้วกินเลยครับโห เป็นปลาอะไรน้อง
โอ้ยต้องต้องต้องแดงมาเลยครับ เป็นปลาหางแดงนะครับ
ว้าวไปโชว์กล้องหน่อยน้อง นี่นะครับตัวที่สามมาแล้วครับเกี่ยวอะไรมาเนี่ยเกี่ยวท้องมาเลยนะครับ โอ้ปิ้นต้อนมาเลยครับตัวนี้กินอีกแล้วครับกินอีกคันแล้วครับ เอาละครับ
ยังไม่ยังไม่กิน มันแค่เกี่ยวบางๆ
ตอนนี้กินอีกคันแล้วนะครับเป็น คันสปาร์ตันคันยาวนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่ามันจะกระชากไหมครับ อ่า นี่ครับคันซ้ายสุดเลยนะครับ รอบปลายมันกระดิกกิ๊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 กเลยไหมครับ เอาละครับโอ้โหกินกินแน่นเลยครับคันนี้ ตึกตึกเลยครับ ชัดเจนครับ ดูที่ว่าอมน้อยเราจะเอาขึ้นมาได้ไหมครับ วันนี้มาตกกับน้องครับน้องอมน้อยครับ อ่า ยังไม่เอานะครับยังไม่วัดนะครับ นี้ท้องฟ้าก็เป็น อากาศที่ดีมากเลยนะครับผมตกอยู่ใต้ต้นไม้ครับใต้ร่มแต่แบบ ฟ้าเปิดครับ อากาศเป็นใจ ก็ขอโทษเสียงรถผ่านอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นี่ตกอยู่ริมริมคลองครับ อันนี้คันสปาร์ตันก็ยังไม่ได้เอาขึ้นนะครับมันก็ยังติดอยู่ ไม่ไม่ใช่ติดอยู่สิ รอลุ้นมันอยู่ติดอยู่เฉย ดู ท่าทาง บีแววเงียบมากครับ เดี๋ยวรอปลากินแล้วผมจะตัดตัดไปตอนที่ปลานี้นะครับปลากินเบ็ดนะครับ เดี๋ยวแบตหมดครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับปลา ติดเข้ามุมปากพอดีเลยนะครับปลานิลครับ ปลานิลไซส์สวยๆเลยนะครับอย่างนี้ โอ้ย กำลังดีเลยครับปลานิล อ่านี่นะครับ กด ปลาปลาตกครับปลาตก นี่ครับก็เป็น ปลานิล บ้าปลาตก ปลานิลไซส์แบบว่ากำลังพอดีอยู่นะครับนี่ครับอ่า ครับ ตัวดอกกี้ก็เป็นปลานิลตัวที่สี่นะครับปลานิลได้เป็นตัวที่แรกตัวแรกนะครับแต่ก็เป็นปลานิลปลารวมตัวที่สี่นะครับปลานิลตัวแรกปลารวมตัวที่สี่ได้ตะเพียนหนึ่งหางแดงสองนะครับ ครับ เดี๋ยวผมปั้นเหยื่อกันนะครับแล้วก็ผมจะตีครับ ตอนนี้มีคนมากาศหาเสียงเดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนนะครับ อ่าครับ นี่ครับก็จะเริ่มตีเบ็ดแล้วครับปั้นเหยื่อเสร็จแล้ว ผมก็จะลองตีย้ำจุดเก่านะครับก็ขออภัยเสียงรถด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะตีย้ำจุดเก่าดูครับ อ่าครับตะกี้ ตีผิดจุดนะครับ ไซส์แคทตีผิดจุดครับตะกี้ แต่ไม่เป็นไรครับตีเข้าตรงหุบแต่มันลงตรงที่ปลากินตรงตะกี้พอดีเลยนะครับโหก็เป็นเหมือนโชคช่วยเลยครับ เดี๋ยวมาติดตามดูนะครับว่าปลาจะกินตอนไหนนะครับ เมื่อกี้ก็ปลากินตอนเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบ พอดีเลยนะครับ ทีนี้ผ่านไป เกือบจะยี่สิบนาทีแล้วนะครับ แล้วก็ได้ปลามาสี่ตัวครับหมายนี้ก็ถือว่ากินดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายถ่ายหมายให้ดูนะครับตอนท้ายคลิปนะครับแล้วจะบอกสถานที่ด้วยนะครับ เอาแล้วครับสปาร์ตันเหมือนปลากินนะครับคันซ้ายเหมือนปลากินครับ เพิ่งลงเองนะครับ ได้ อ่าเจ๊ต้องเป็นสวาย หรือว่านี้จะเป็นสวายเหรอ ใช่ไหมขอดูดิ ให้ท่านผู้ชมดูครับ นี่ครับเป็นลูกปลาอะไรนะ
สวาย
ปลาสวายครับ เผื่อได้แม่มันนะครับเผื่อได้แม่มัน ตอนแรกเห็นดูคันนี้นะครับไม่ได้รู้ว่าคันนี้จะกินครับคันนี้เห็นมันกระดึบดึบลงนะครับ ก็มารอลุ้นนะครับ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสายอย่างเงี้ย ครับเหมือนปลาจะกินเลยนะครับ ปลามันไม่ค่อยลงหรือว่ามันสายอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับแต่ ตรงที่ผมมัน มันตรงที่ผมไปยืนดูมันมันเห็นนะครับ ก็ขออภัยเสียงรถบรรทุกด้วยนะครับเพราะผมตกอยู่ ตกอยู่ริมริมคลองนะครับเสียงจะมีรถบรรทุกผ่านนะครับ ขออภัยจริงๆนะครับ แล้วก็คลิปนี้เพิ่งเป็นคลิปแรกนะครับผม จะมาเปิดหมายครับอ่ะเหมือนเหมือนปลาจะกินนะครับ ผมก็จะหาทำคลิปเนี่ยครับ ถ้าตัดต่อไม่ดียังไงก็ ขออภัยด้วยนะครับ อ่าครับ หรือว่าปลายคันมันอ่อน อ่ะ ซูมให้ดูปลายคันเลยนะครับรอปลากินครับ นั่นนะครับโอ้โห
สงสารปลา โอ้ปลากินแล้วเนี่ยครับ แล้วก็ผมสงสารปลา โอ้โห จะบ้า วัดแรง
วัดแรงโพดนะครับ
ก็พอแล้ว
วัดแรงไปนะครับโอ้โห
ก็ถอย
จะบ้าครับตะกี้
วัดแรงไอ้ขั้นมัน
เดี๋ยวผมปั้นเหยื่อก่อนนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่ ปั้นเหยื่อเสร็จแล้วก็ตีเลยนะครับ นะครับก็กำลังจะตีเบ็ดนะครับเมื่อกี้เห็นปลาขึ้นนะครับฝั่งขวามืออมน้อยขวางบังอยู่นะครับ
โอ้พี่โบทีนี้ข้อมหมดดิพี่
ลงเบ็ดตรงที่ปลาขึ้นเมื่อกี้พอดีเลยนะครับ แต่มันจะไหลไปข้างหน้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราติดตามดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม้นี้ผมจะลองไม่ตัดดูนะครับว่าจะกี่นาทีกินนะครับ ก็เป็นการลุ้นไปอีก เองว่าจะกี่นาทีกินแล้วน้อง
จะเอาอ่ะโอคันสปาร์ตันอ่ะ อุ้ย ปลาขึ้นก็
เป็นสวายด้วยนะ
ฮะ
โอ้โห
เอาจริง
หางแม่งโค้งงอเป็นเทโพเลยอ่ะ มองเล็กพัดก็มีเทโพ
เอาแล้วกินแรงมากเลยนะครับ แรงมากเลยนะครับ
วัดวัดวัดต้นไม้เลยเนี่ยถ้าพี่ตั้งสูงเนี่ย
เดี๋ยวรอนี่ไงรอปลามา
ผมอาจเตรียมขาดเลยครับ
รอฟ้านะครับ
กระตุกลงแล้วครับเดี๋ยวรอให้มันแน่นๆครับ
ครับ ก็เดี๋ยวผมว่า จะกลับแล้วนะครับ หลังจากที่ปลามันตอดไปตะกี้นะครับ มันก็เลิกตอดแรงมาเลยนะครับ ผมก็จะดูว่า กี่นาทีนะครับแล้วก็ได้ปลาวันนี้นะครับ อย่างชั่วโมงนึงเนี่ยได้ปลากี่ตัวอะไรอย่างนี้ว่าหมายนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะมานับให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็รอรอดูปลาปลากินอีกทีนะครับนี่ครับผมจะเอา อ่าเดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้อืม ตอนนี้ ฟ้าก็เริ่มมืดๆลงแล้วนะครับ น้ำนิ่งมากเลยนะครับ ไม่รู้จะมีปลากินหรือเปล่า เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ปลามันกินเลยนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อเอาครับรอนานตอนนี้นะครับคันสปาร์ตันเริ่มมีอาการ ตอดแล้วนะครับตะกี้ไม่รู้ว่าปลามันติดอยู่ไหนเอ็งว่ามันน่าจะตัวเก่าค้างไหมน้อง
ก็ขออยู่ที่เม็ดโฟมพี่อะพี่ใส่เม็ดโฟม
อยากหลบปลาเล็กก็ใส่เม็ดโฟมให้มันนอนกับพื้นนะพี่ ผมชอบเม็ดโฟมนอนกับพื้น เม็ดโฟมลอยแล้วมันไปหลบ
เอาครับท่านผู้ชมครับมารอลุ้นไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ว่าจะได้ปลาอะไรครับ
ไม่อยู่ผมว่าไม่น่าอยู่หรอกพี่ถ้าถ้ามันอยู่มันสั่นแล้วเพราะมันพี่ก็ลองคิดดูดิเป็นตะกร้อวิ่งอะตะกร้อวิ่งอาการมันไวคันก็อาการไวอยู่แล้วแล้วเป็นตะกร้อวิ่งก็ไวกว่าเดิม โคตรแมทกันอะตะกร้อวิ่งอะคันสปาร์ตันอะ ซื้อคันสักแปดเก้าฟุตอะเอาไปตกปลานิลได้เลย จับคู่กับลอกเบอร์สองคัน
คิวมาสปาร์ตันก็เอาอยู่นะ
หึ
อีคิวมา
เมื่อวานอะผมเล่นคันสปาร์ตัน เปลี่ยนไซส์โล เล่นเบรกหวานๆ
มีแดดออกแล้วว่ะ โอ้ดูกล้องให้หน่อยถ่ายอยู่นะ ถ่ายอยู่นะ กล้องอัดอยู่นะ
พี่กดเยอะไม่ได้พี่ได้กดไหมล่ะ
กดแล้วแต่ไม่โทรศัพท์ เงียบกริบเลย ปลาที่อยู่ไกล เดี๋ยวรอลุ้นเลยนะครับ หางก็เงียบเหงานะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมก็จะ ตัดไปตอนที่ปลามันปลามันกินหรือว่าตอนที่เยอะเลยนะครับ ว่ารถก็วิ่งเยอะมากครับตอนนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะดูเบื่อกันไป นี่ครับ ตอนนี้ก็ไร้วี่แววเลยนะครับ จะให้ดูสภาพรอบข้างหมายนะครับ นี่ครับเป็นประตูน้ำนะครับแล้วผมก็ตกไปตรงนี้ ทางนู้นไปก็จะเป็นคลองคลองหกนะครับคลองหกคลองเจ็ดนะครับ นี่เส้นเรียบของระพีพัฒน์นะครับ นี่ครับ ทางนู้นก็มาจากทาง ประตูน้ำพระอินทร์นะครับตรงมาแล้วครับยังคลองหกนะครับเรียบคลองระพีพัฒน์มา อันนี้ผมมาเอาปลาปลาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นปลาที่ตกมาตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ไม่ใช่ตอนที่เพิ่งอัดคลิปนะครับ ครับ แต่ตอนเพิ่งอัดคลิปก็มีปลานิล มีลูกปลาสวายนะครับแล้วก็มีปลาหางแดงสองตัวแล้วก็มีตะเพียนตัวหนึ่งนะครับ เป็นห้าตัวนะครับ ก็เวลาที่ใช้ทั้งหมดก็ เกือบเกือบชั่วโมงครับหมายนี้ อันนี้น้องผมก็ตกมาตั้งแต่ตอนตอนอันนี้แล้วนะครับตอน ตอนเช้าแล้วนะครับมาแต่เช้าครับ แต่ผมก็ มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่าหนึ่งชั่วโมงมันก็จะได้ปลาประมาณเท่าไหร่นะครับเทสหมายไปในตัวนะครับ นี่นะครับสภาพรอบข้างหมาย วันนี้ นี่นะครับดูสภาพอากาศนะครับก็มีเมฆเมฆแบบปิดบ้างเปิดบ้างนะครับแต่ก็ยังกินดีอยู่นะครับ อ่ะ อันนี้อ๋อจะบอกทางง่ายก็ถ้าสมมติคนมาจากฝั่ง อยุธยา วังน้อยก็เข้ามาทางไอ้วัดมณฑลนะครับแล้วก็ออกวัดมณฑลมาเลี้ยว เลี้ยวซ้ายครับ นิดนึงแล้วก็เนี่ยตั้งแต่คลองเลียบคลองนี้มาก็ตกได้หมดเลยนะครับแต่อันนี้ผมมาเทสหมายตรงนี้นะครับถ้ามาตกตรงนี้ก็ได้นะครับ ออกวัดมณฑลมาเลี้ยวซ้ายครับ ปลาก็กินดีนะครับ ครับก็ขอจบคลิปนะครับเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็จะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับ